ออกทางไหนนะครับเสือร้ายกับลูกโดดนะครับ เสือร้ายนี่ เตะต่อยแรงนะครับแล้วเป็นมวยชกสนุกนะ
อืม
แต่ว่ากล้าแลกกล้าบวกแต่ก็โดนไม่ค่อยได้นะ
ครับ
ลูกโดดนี่เขาบอกว่าหนักแรงเหมือนกัน เขาบอกว่ากระดูกก็ไม่ธรรมดาเลยครับคู่นี้ถือว่าโคจรมาชกกันถูกที่ถูกเวลาเลยครับ
ที่พี่อาลีเรียนไปครับแหมเสือร้ายครบเครื่องชกสนุกครับแต่โดนก็แหมสองไฟหลังแพ้นอกมารวดนะครับวันนี้เดี๋ยวดูแจ้งเกิดได้ไม่ได้ครับ ลูกโดดกระโดดกระดูกมวยรุ่นพี่อยู่แล้วครับเดิมๆอย่างที่เรียนไปก็มกราเล็กวอสูงเนินครับ
ไม่รีบร้อนนะครับค่อยๆขยับเข้าไปขวากับขวารูปร่างนี่เตี้ยกว่าก็จริงแต่หนาบึกเลยนะครับลูกโดด เสือร้าย หัวใจนะเกินร้อยอยู่แล้วนะครับ จะเล่นกันตั้งแต่ยกแรกเลยหรือเปล่านะครับหนักๆทั้งนั้นเลยครับคู่นี้ กรรมการสายันบอกว่าเอา ชกกันได้แล้วนะครับผ่านมานี่1 นาทีกว่าแล้ว
แฟนๆชาวต่างชาติเยอะด้วยครับวันนี้ครับ ได้ลุ้นนับน็อกอีกคู่หนึ่งหรือเปล่าครับ ดูไปพร้อมๆกันเตะจ่อไปก่อนครับลูกโดด
เล่นเจาะยางเลยนะครับเล่นฐานล่างก่อน แล้วก็มีหมัดเนี่ยเขาบอกว่าหนักนะมาดูว่าจะเข้าจุดโฟกัสหรือเปล่าเบียดเข้าไป ดูว่าเสือร้ายเองก็ไม่ประมาทนะครับ กาดนี่ไม่ตกเลย รัดกุมเหมือนกันขยับเข้าไปลูกโดดดูจะเน้นฐานล่างครับจะโหลดลงมาให้เท่ากันให้ได้แหละครับ
อ้าวเดี๋ยวดูโหลดได้ไม่ได้ครับ ต่อยไม่โดนก็ยิ้มใสไปเลยครับลูกโดดครับ แหมอยู่ใกล้ๆครับแต่ว่านี่ครับยังละเอียดนะครับ ไม่ผลีผลามที่จะออกครับ แต่ถ้าสบโอกาสนี่ก็ แหมหนักๆนี่ของหนักๆนี่พร้อมประเคนนะครับ
แต่คู่นี้นี่ดูแล้วโอกาสนับน็อกนี่น่าจะมีให้เห็นแน่แหละครับแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับ เสือร้ายนั้นก็ต่อยแม่นนะครับแล้วก็คมด้วยอาวุธนี่แหละครับแข้งซ้ายยาวๆคอยสาดเอาไว้ลูกโดดต้องขยับให้เร็วนะครับไปยืนคุยไม่ได้เพราะรูปร่างนั้นเตี้ยสั้นกว่าเริ่มจะออกอาวุธขยับเข้าไปนี่นะครับมาแล้วครับเริ่มจะเล่นกันในช่วงปลายยกนะครับโอ้โห แลกกันแบบใครดีใครอยู่ไปแล้วครับตอนนี้ยืนซัดกันใกล้ๆเลยครับ
ไม่ถึง20วินาทีแล้วนะครับยกแรก นี่ครับซ้ายเตะเข้าไปลูกโดดเสือร้ายว่ายังไงครับ ซ้ายครับ เตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับลูกโดด แข้งซ้ายของเสือร้าย ลูกโดดขยับเข้าไปครับอย่าให้ห่างครับ อยู่กันใกล้ๆหมดยกแรกก่อนครับพักแป๊บเดียว
นะครับทั้งแข้งทั้งหมัด ยกนี้ขยับเข้าไปแล้วนะครับเสือร้ายรูปร่างได้เปรียบ โอ้โหแต่เป็นลูกโดดนะครับที่ชิงออกตีนขวาไปก่อน
ค่อยๆขยับเข้าหาแล้วครับลูกโดด จดจดจ้องจ้องอยู่ครับ แข้งขวาเตะแต่ว่าโดนถีบสกัดครับ แต่นวมขอโทษขออภัยนิดนึงครับแหมถีบแล้วไปโดนกระจับเสี้ยวๆหรือเปล่าครับ
มีหมัดหน้านะคอยแย่ไปเรื่อยนะครับลูกโดดวัดระยะไปด้วยเสือร้าย ไม่สนแล้วครับ ชกในเกมตั้งรับมวยขวานะครับแต่มีตีนซ้ายหน้านี่คอยสกัดเอาไว้แรงๆเหมือนกัน หมัดของเสือร้ายนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับหลายๆไฟนี่ก็แสดงให้เห็นเหมือนกันว่าชกนี่แม่นนะครับ แต่ว่าตัวเองนั้นก็โดนไม่ค่อยได้แต่หัวใจนะสู้นะครับพร้อมบวกตลอดครับ
นี่ครับพยายามออกหมัดแล้วครับ กระแทกซ้ายหน้าคืนเหมือนกันเลยครับพอกระแทกคืนไปลูกโดดพยักหน้าเลยครับบอกมาเลยครับ มาเลยครับถ้าแลกหมัดมาเลยครับขอให้บอกอย่างเดียวหมัดซ้ายครับน้าวต่างคนต่างบวกหมัดขวาคำแล้วนี่ครับ หมัดขวาอีกทีหนึ่งเอาต่อยไปโดนเตะคืนมาครับต่อยขวาโดนเตะซ้าย
นี่แหละครับเริ่มแสดงให้เห็นแล้วครับประเภทโหดมันฮานะครับกล้าแลกกล้าชนบูตลอดนี่แหละครับโอ้โห นี่แหละครับ นี่แหละครับอย่างที่บอกครับว่าเสือร้ายนี่หมัดแกไม่ธรรมดานะครับยุติการชกเลยครับเพียงยกที่2เท่านั้นครับ ประเภทโหดมันฮาแล้วครับเดี๋ยวดูภาพช้าๆนะครับกล้าแลกกล้าบวกกล้าชนโดนเป็นโดนแล้วครับ